เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมแบรนด์ใหญ่ๆแบรนด์ในอดีตเนี่ยทำไมเขาถึงหายไปสินค้าก็ดีนะครับการตลาดก็ดีทำไมอยู่ๆก็ออกจากตลาดไปเลยแล้วก็มีแบรนด์อื่นมาแทนที่ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะมีหลายสาเหตุแต่ว่าประเด็นหลักอย่างหนึ่งนะครับต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องของการตลาดเช่นเครื่องมือมันเปลี่ยนไปเทรนด์ยุคใหม่นะครับคนไปเล่นที่แอปไหนหรือว่าวันนี้จะต้องใช้กลยุทธ์แบบไหนที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยซื้อโดยที่ต้นทุนต่ำซึ่งถ้าคุณอยากจะอยู่ไปยาวๆคุณจะต้องมีหูตาที่ไวต้องมาอัปเดตกลยุทธ์ที่แบรนด์ชั้นนำในปีนี้เขาทำอะไรกันบ้างแพลตฟอร์มไหนๆนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับเราจะต้องปรับตัวแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นใน ไลน์ นะครับหรือเป็น TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆนะฮะหรือเทรนด์อีกแบบที่เขาใช้เครื่องมือการตลาดมาผนวกกับกลยุทธ์การการขายเพื่อลดต้นทุนนั่นเพราะว่าถ้าเราอัปเกรดทีมขายให้นะครับปีการขายเก่งขึ้นต่อยอดลูกค้าเก่งขึ้นต้นทุนการตลาดก็ลดลงแต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดผมมันมีหลายเรื่องมากๆนะครับที่เราจะต้องปรับตัวในปีนี้แต่ว่าในสัมมนา meeting รอบนี้ผมย้ำมาให้แล้วนะแบบกินง่ายย่อยง่ายพร้อมอาหารเต็มที่เลยนะครับเรียกว่าสัมมนานี้เนี่ยครับเรียนไปกินไปเจอหน้ากันแบบตัวเป็นๆนะครับซึ่งสัมมนา meeting ครั้งนี้ที่มันได้จัดกว่าสามปีรอบนี้เราจะพูดอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับหมัดเด็ดของ ไลน์ ปีนี้มีอะไรบ้างฟีเจอร์เด็ดเพียบจะได้เตรียมตัวให้ถูกว่าจะต้องทำการตลาดบน ไลน์ ยังไงจะดึงลูกค้าเข้ามายังไงสองนะครับ TikTok Marketing นะครับในยุคที่คนใครๆก็ทำเป็นกันหมดแล้วคุณจะต้องมีวางกลยุทธ์แบบไหนหรือ TikTok Ad ปีนี้เริ่มอยากยิง ad แล้วอยากยิงยังไงให้มันรอดในเมื่อที่หลายๆคนเนี่ยบางทีเขายิง ad กันไปเยอะแล้วนะครับเราเพิ่งมายิงจะทำยังไงให้รอดต่อไปนะครับ live commerce ปีแล้วทุกคนน่าจะเห็นภาพชัดแล้วว่ามันเกิดปีนี้นะครับจะเป็น Multi Channel Live Commerce ครับเราจะปั้นทีมขายผ่านไลฟ์ยังไงครับหรือวางกลยุทธ์ในการไลฟ์ยังไงให้มันแบบว่ายอดขายปังรวมทั้งการตลาดกลยุทธ์การขายอื่นอีกมากมายที่จะช่วยลดต้นทุนเพิ่มยอดขายที่ทำได้จริงซึ่งบอกเลยเลยว่าในสิบประเด็นที่ผมจะพูดในงานคุณจับไปแค่ สามสี่ ประเด็นคุณก็เพิ่มยอดขายได้แล้วครับสำหรับ meeting รอบนี้เราจะจัดวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์สถานที่จัดงานก็คือร้าน Waterside Restaurant อยู่ที่เลียบด่วนรามอินทราบัตรราคาอยู่แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทซึ่งอันนี้รวมทั้งความรู้ที่จะได้รวมทั้งอาหารแล้วรวมทั้งสิ่งพิเศษหลายอย่างรวมทั้งมีการแจกทุนเรียนฟรีหนึ่งปีเรียนคอร์สอะไรก็ได้ของผมในงานด้วยนะงานนี้จำกัดร้อยท่านเท่านั้นสมัครด่วนได้เลยที่ ไลน์ Official Account ดรกิม salesarm ฮะ